สวัสดีครับ ผมชื่อเตชิตธนากิติศักดิ์ ชื่อต๊อดครับ อายุ 15 ปีครับ อยู่โรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยากรุงเทพมหานครครับ เริ่มตีกลองเพราะตอนเด็กๆ พ่อผมจับผมมาตีกลองแล้วผมก็ชอบครับ ผมก็เลยบอกพ่อว่าอยากไปเรียน พ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพาไปตอนที่ 7 ขวบครับ ไอดอลถ้าคนไทยก็คุณโน้ตวิรฉัตรครับ ศิลปินต่างประเทศก็ เดฟเบเคิลครับ ก็ผมมี movement ที่ไม่เหมือนใครครับ ฟังจากคนอื่นที่บอกมา ก็เฉยๆครับ <laughs> ซ้อมประจำนอนสบายครับ ก็เชิญชวนเสาร์ที่ 20 มีนาคมนี้ครับ ที่ 101 True Digital Park สุขุมวิท 101 เริ่มบ่าย 2 ครับ ขอบคุณครับ